ขอบคุณครับ ผมจะไป เร็วๆโดยใช้ PowerPoint ที่อยู่ข้างหน้าประกอบนะครับ เนื่องจากว่าเวลาน้อยนะครับ ก็จะไปด้วยความรวดเร็ว ขอเชิญสไลด์ขอสไลด์ถัดไปครับ ขอสไลด์ถัดไป สไลด์ช่วยเร็วนิดนะครับ สไลด์ช่วยเร็วนิดนึงเพราะเวลาจะน้อย โอเคครับ เราได้เห็น ปัญหาอย่างแรกของการกระจายอำนาจของการรวมศูนย์อำนาจก็คือรัฐรวมศูนย์มันล้มเหลว แล้วก็ระบบประชาธิปไตยตัวแทนที่ ที่อยู่ในระบบรัฐรวมศูนย์ก็จะล้มเหลวก็ล้มเหลวไปแล้วด้วยนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์สไลด์เร็วนิดนะครับ สไลด์เร็วนิดนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาของรัฐรวมศูนย์ที่ รัฐบาลในระบบนี้ก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาของประชาชนได้ แล้วก็ไม่ยอมที่จะถ่ายโอนภารกิจมาให้ท้องถิ่นด้วย ขอสไลด์ถัดไปนะครับ ท้องถิ่นก็มีปัญหาเหมือนกันครับ พอเรากระจายอำนาจมาในช่วง สิบห้า สิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย ขนาดท้องถิ่นมันเล็กเกินไปที่จะรับภารกิจขนาดใหญ่ แล้วก็ตอนนี้หลายท้องถิ่นที่รับภารกิจไปแล้วก็ส่งคืนรัฐบาลกลาง เพราะว่าถูกบอนไซให้มีแต่หน้าที่แต่ไม่มีไม่มีทรัพยากรนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ แล้วก็ยังติดปัญหาเรื่องระบบการคลังที่รัฐบาลกลางไม่กระจายอำนาจทางการคลัง แล้วก็ท้องถิ่นต้องพึ่งพึ่งงบของท้องของรัฐบาลกลาง พอรัฐบาลกลางให้ท้องถิ่นพึ่งงบ ก็กลายเป็นว่ารัฐบาลกลางก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้น ขาดดุลมากขึ้น แล้วก็กลายเป็นล้มละลายทั้งรัฐบาลกลางและทั้งท้องถิ่นดังนั้นนี่คือสภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขอสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้คือถ้ามองไป ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ ในแง่ของเศรษฐกิจสังคมของเราก็คือว่าเราจะเห็นว่าในอนาคตเนี่ย เมืองมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็เมืองขนาด หนึ่งแสน สามแสน คนเนี่ยจังหวัดนึงมีประมาณสักเมืองสองเมือง และจะมีเมืองขนาดกลางขนาดเล็ก สองหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น จะมีเยอะมากในแต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็จะที่เหลือจะเป็นชุมชนชนบท ซึ่งในในอนาคตชนบทนั่นก็จะเป็นพื้นที่ที่จะที่จะมีประชากรน้อยและจะช่วยตัวเองไม่ได้อันท้องถิ่นขนาด เล็กๆในชนบทในอนาคตก็จะอยู่ไม่ได้ ทีนี้เมืองใหญ่ในทางตรงข้ามนะครับ เมื่อใหญ่ขึ้นก็ต้องการ อำนาจในการจัดบริการเพิ่มขึ้น แล้วก็รัฐบาลกลางเองก็ จะมีอาการแข่งกับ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 เมืองใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นวันวันนี้กทมก็จะแข่งอะไรกับรัฐบาลกลางประมาณนี้ครับ ต้องทำหน้าที่หลายๆอย่าง ถัดไปนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ แล้วก็เมืองขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยก็ความจริงก็ยังสามารถทำหน้าที่ได้มากอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็จะทำอะไรใหญ่กว่าตัวเองไม่ได้เหมือนกัน ขอสไลด์ถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยระบบการกระจายอำนาจควรจะเป็นยังไง ขอสไลด์ถัดไปนะครับ ผมก็จะว่าในอนาคตเราก็จะมีท้องถิ่นสัก สองสาม ประเภทนะครับ คือท้องถิ่นที่เป็นองค์กรปกครองถิ่นระดับจังหวัด ซึ่งก็เป็นจังหวัดปกครองตัวเองที่เราเรากำลังจะดูถัดไปนะครับ แล้วก็ มีเทศบาลมี ท้องถิ่นประเภทพิเศษต่างๆนะครับ เช่นเมืองเมืองชายแดนเมืองหรือแม้กระทั่ง แม้แม้กระทั่งประเด็นของสามจังหวัดภาคใต้ หรือเมืองเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเป็นท้องถิ่นพิเศษ คราวนี้ เมื่อหมดยุคประชาธิปไตย แบบประชานิยม ซึ่งกำลังจะหมดลงในไม่นานเนี่ยนะครับ บทบาทของรัฐบาลกลางในการจัดบริการผ่านจังหวัดอำเภอจะค่อยๆลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ ภูมิภาคก็จะค่อยๆหายไป นะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ ทีนี้ผมจะขออนุญาตที่จะโฟกัสเฉพาะมาที่จังหวัดปกครองตนเองนะครับ ที่เรียกว่า self governing province ในในความหมายของจังหวัดปกครองตนเองเนี่ยที่มีการเสนอกันแล้วก็ท่านจะได้เห็นตัวร่างกฎหมายพรบจังหวัดปกครองตนเองนะครับ ที่อยู่ในมือนะครับ แนวคิดก็คือเป็นการ จัดตั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นระดับจังหวัดที่เกิดจากการรวมอบจ กับหน่วยราชการส่วนภูมิภาคก็คือจังหวัดที่มีผู้ว่าและอำเภอที่มีนายอำเภอมารวมเป็นองค์กรเดียวกัน เพราะฉะนั้นในความหมายนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าจะไม่มีภูมิภาคอยู่ในระบบการบริหารราชการแผ่นดิน พูดง่ายๆก็คือภูมิภาคก็จะรวมอยู่ในจังหวัดนี้แล้วนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ จุดมุ่งหมายก็คือถ้าเราทำแบบนี้มันจะขจัดความซ้ำซ้อนในเชิงโครงสร้างและหน้าที่ วันนี้อบจกับท้องถิ่นเนี่ยทำงานซ้ำซ้อนกับภูมิภาคอยู่ แล้วก็ความซ้ำซ้อนทำให้เกิดองค์กรทำให้เกิดค่าใช้จ่ายแพง อันอันนี้คือ ประโยชน์ที่หนึ่งที่จะได้นะฮะ อันที่สองก็คือเราสาสามารถจะก้าวข้ามข้อจำกัดของการกระจายอำนาจที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเราเห็นแล้วเมื่อกี้ว่าท้องถิ่นก็รับภารกิจ ที่จะถูกกระจายจากส่วนกลางที่มันขนาดใหญ่ๆไปไม่ได้ เช่นการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เรื่องการดูแลเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการลงทุนที่จังหวัดทำไม่ได้ ต่อต่อไปถ้าจังหวัดเป็นเป็นจังหวัดองค์กรปกครองท้องถิ่นขนาดใหญ่เนี่ยมันจะดูแลเรื่องพวกนี้ได้ มันจะปิดจุดอ่อนที่แล้วก็เสริมจุดแข็งเรื่องการปกครองท้องถิ่นที่ปัจจุบันนี้มีจำนวนมากๆ แล้วก็แบ่งกันทำจนกระทั่งว่า แต่ละคนก็ ไปใช้เงินกับเรื่องการบริหารจัดการซะเป็นส่วนใหญ่มันก็จะทำงานไม่ได้ และจะก้าวข้ามปรากฏการณ์ <coughs> ยึดรัฐบาลยึดประเทศแบบปัจจุบัน เกิดสีเหลืองสีแดงขึ้นมาเพราะว่าเรามีคนมาแย่งอำนาจกัน แล้วก็แย่งทรัพยากรจากส่วนกลาง ถ้าเรากระจายอำนาจแล้วเนี่ยจะช่วย ให้ปัญหาเรื่องการรวมทรัพยากรมาแย่งกันตรงนี้หายไปด้วยนะครับ ถัดไปนะครับ เพราะนี้ถ้าดูอำนาจหน้าที่ของจังหวัดปกครองตนเองในอนาคตเนี่ยเราจะเขียนให้มันเป็น หลักอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะเขียนให้จังหวัด สามารถที่จะจัดบริการสาธารณะในพื้นที่ได้กว้างขวางนะครับ ยกเว้นไม่ให้ทำเรื่องสี่เรื่อง ก็คือเรื่องความมั่นคงการทหาร เรื่องพรมแดน เรื่องความสัมพันธ์กับต่างประเทศ เรื่องระบบเงินตรานะครับ เรื่องศาลนะครับ และกระบวนการยุติธรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นของรัฐบาลกลางอยู่นะครับ ถัดไปนะครับ ผมอยากจะหมายเหตุนิดนึงว่าไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลเนี่ยทำได้แค่สี่เรื่องนะครับ แล้วก็ท้องถิ่นทำทุกเรื่องไม่ใช่เป็นงั้นนะครับ รัฐบาลในทางปฏิบัติยังคงทำอยู่อีกหลายเรื่องนะครับ อย่างเช่นเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ การจัดการลุ่มน้ำป่าสงวนแร่ธาตุคลื่นวิทยุอวกาศพวกนี้เป็นงานของรัฐบาลกลางอยู่ เรื่องการกระจายรายได้และการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาค อันนี้รัฐบาลกลางก็ยังคงต้องทำอยู่ครับ เรื่องการคุ้มครองคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานรวมทั้งเรื่องการกำกับ ดูแลท้องถิ่นนี่ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลกลางนะครับ เพราะนั้นไม่ได้หมายความทำแค่สี่เรื่องแล้วก็ที่เหลือรัฐบาลไม่ไม่ต้องทำนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวอย่างของหน้าที่ของจังหวัดปกครองตนเองก็ท่านจะเห็นว่า list ออกมาได้ยาวตั้งแต่เรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเรื่องผังเมืองเรื่องสวัสดิการถัดไปนะครับผมไปเร็วๆเพราะเป็น list ของหน้าที่ เรื่องสาธารณสุขเรื่องการศึกษานะครับการศึกษานี่ตั้งแต่เรื่องมหาวิทยาลัยจนกระทั่งระดับประถมก่อนวัยก่อนวัยเรียนนะครับก็ก็อยู่ในนี้ด้วย เรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยเพราะนั้นกิจการตำรวจในอนาคตจะเป็นจะเป็นจะไปลงที่จังหวัดนะฮะ แทนที่จะมาอยู่ที่นี่แต่ผมเรื่องตำรวจนี่จะคุยกันอีกทีเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องตำรวจและยุติธรรมสัปดาห์หน้าก็ จะอธิบายเพิ่มเติมตรงนั้นได้นะครับว่าตำรวจนี่ไม่ได้หมายความว่าตำรวจทุกๆประเภทนะครับก็คือ งานในเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจเนี่ยมีมีหลายประเภททั้งสืบสวนสอบสวนแล้วก็ป้องกันปราบปรามเพราะนั้นก็คงต้องมีการแยกว่าส่วนไหนที่จะไปอยู่กับจังหวัดได้ ถัดไปก็คือเรื่องระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานประปาไฟฟ้าโทรศัพท์ระบบระบายน้ำนี่เป็นหน้าที่จังหวัดจะสามารถทำร่วมกับรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลกลางได้ครับถัดไปนะครับ